กฎหมายเด็ดขาดได้ ใช่ไหม
แสดงว่ามีการปล่อยน้ำเสียถึง2แห่ง ไม่ได้แห่งเดียวครับเขาได้ดำเนินงานแล้วฮะผู้ว่าก็ได้ช่วย วันที่16เนี่ยท่านผู้ว่าก็ได้ส่งหลักฐานอะไรไปมากมายแล้ว
ครับ
ไม่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู
ให้ดูรูปปลาตายเฉยๆครับ เป็นเอกสารประกอบที่จะส่งยื่นกับท่านผู้ว่า
ได้ส่งให้ท่านผู้ว่า
ครับผมก็จะเริ่มส่งครับ
ครับครับ
ตายทุกตัวครับทางโน้นตั้งแต่อเมืองลงไปเสาให้ตายหมด
ครับครับ
ก็สันนิษฐานว่าที่เป็นก็เป็นที่
ทำไมนี่
ให้ไป
พี่หันหน้าตะแคงใหม่ ขอตะแคงใหม่
เข้าไปไหม คืออย่างเงี้ย ที่มาเนี่ยเราก็เป็น
เปอร์ฟูลอล 8,400 ตันต่อปีนะครับ 5% นะครับก็ปีหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับ นะครับแล้วก็ส่งไปกันต่อสองรอบ
เราเผาเป็นพลังงาน ต่อไปนี้นี่คือ green โรงงาน green industry ที่จะเป็นตัวอย่าง ว่า
ตอนนั้นค่าก็ต่ำกว่า 3 มิลลิกรัมต่อลิตร ตอนนี้วัดได้ 7 มิลลิกรัมต่อลิตรก็สูงกว่ามากครับ